วันนี้เราจะพาไปรีวิว Nissan Rogue ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงในตลาดรถ SUV ขนาดกระทัดรัดหลายคนอาจเข้าใจผิดว่าเป็นรถซีดานเพราะรูปทรงเพรียว แต่จริงๆ แล้ว Rogue คือ SUV ที่สมบูรณ์แบบ และในปีนี้นิสสันก็ได้เพิ่มการอัปเกรดใหม่ๆ ที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Rogue ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ ที่ดูโฉบเฉี่ยว และทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าทรงใหม่ ให้ดูโดดเด่น และกลมกลืนกับชุดไฟหน้าเลดที่ถูกปรับให้เพรียว และเฉียบคมยิ่งขึ้น เส้นสายที่ลากผ่านตัวรถด้านข้างดูเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยความแข็งแรงเสริม ด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ในรุ่นบนๆ ที่ทำให้รถดูโดดเด่นยิ่ง ขึ้นด้านท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ด้วยไฟท้ายเลดแบบใหม่ และสปอยเลอร์ท้ายที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต โดยรวมทั้งหมดนี้ทำให้ Rogue ดูมีสไตล์ทันสมัย และมีบุคลิกชัดเจน นอ ด้านสมรรถนะนิสสันRogue ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบขนาด หนึ่งจุด ห้า ลิตร พร้อมเทคโนโลยี VCturbo ให้กำลังสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้า และแรงบิด สองร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์ S-Tronic ซี วี ที ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่อัตราเร่งถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ ในชีวิตประจำวันทั้งในเมือง และเดินทางไกลความประหยัดน้ำมันก็ทำได้ดีเช่นกันอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ลิตรในเมืองและสูงสุดถึง สิบหก กิโลเมตร ลิตรบนทางหลวงการควบคุมรถในเมืองทำได้อย่างมั่นใจพวงมาลัยมีน้ำหนักดีขับขี่นุ่มนวลบนทางไกล และหากเลือกรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อจะช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาขับในสภาพถนนที่เปียกหรือขรุขระ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Rogue ใหม่ยังคงเน้นความหรูหรา และใช้งานได้จริงวัสดุภายในดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีการใช้วัสดุแบบนุ่มในบริเวณที่สัมผัสบ่อยๆ และมีการเย็บตะเข็บตกแต่งที่ดูพรีเมียมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วในรุ่นบนๆ ช่วยเพิ่มความล้ำสมัย พร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอสัมผัสตอบสนองได้ดีใช้งานง่าย และยังคงมีปุ่มควบคุมระบบเสียง และแอร์แบบหมุนที่ใช้งานสะดวก เบาะนั่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Rogue ด้วยการออกแบบตามหลัก Zero Gravity ที่รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับการเดินทางไกลเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมพนักพิงปรับเอนได้มีช่องแอร์และช่อง ยู เอส บี ให้ผู้โดยสารด้านหลังใช้งานด้วยความจุสัมภาระกว้างขวางมาก สามารถพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้สูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อย ลิตร พร้อมระบบ DIVIDENHIDE ที่ช่วยให้จัดเก็บของได้อย่างเป็นระเบียบ ในเรื่องความปลอดภัยนิสสันให้มาแบบจัดเต็มทุกรุ่น ด้วยระบบ Safety Shield สามร้อยหกสิบ ที่ประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนจุดบอดระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบแจ้งเตือนรถตัดหลังขณะถอย และอื่นๆ อีกมากมายรุ่นสูงสุด ยังมาพร้อมระบบ ProPILOTAssist ที่ช่วยขับกึ่งอัตโนมัติในบางสถานการณ์ โดยเฉพาะเวลาขับทางไกลบนทางด่วน มาถึงเรื่องราคากันบ้างนิสสันRogue ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน S ซึ่งได้ฟีเจอร์พื้นฐานครบถ้วนทั้งไฟหน้าเลดระบบความปลอดภัย และหน้าจอสัมผัส แปด นิ้ว ขยับขึ้นมาที่รุ่น S V ราคาประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะได้ฟีเจอร์เพิ่มอย่างเบาะปรับไฟฟ้า และระบบเชื่อมต่อที่มากขึ้น รุ่น S ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท มาพร้อมเบาะหนังหลังคาพาโนรามา และหน้าจอขนาดใหญ่ ส่วนรุ่นท็อปแพลทินัมราคาประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท จะได้ทุกอย่างครบทั้งเบาะหนังลายเพชร ระบบเสียงโบสหน้าจอดิจิทัล เต็มระบบและระบบช่วยขับ ProPILOTAssist โดยสรุป นิสสัน